ไปเยี่ยม ครูบาอาจารย์มานะที่จังหวัดชลบุรี นะ โดย การอุปถัมภ์ของ คุณย่าเยาวเรศ บุญนาคและคุณม้อยนะคุณกชกร ตันติวงการนะถ้าจำไม่ผิดนะ เหมารถตู้ให้ นะ ก็ไปที่วัดเก่าโบราณ นะตำบล แสนสุขนะที่หนองมนชลบุรีนะ เพราะว่าเป็นสำนักเรียน ที่อาตมาไปเรียน จนจำพ.ศ.ไม่ได้แล้วนะ สัก20 กว่าปีที่แล้วนะฮะ นะแล้วเคยกลับไปอยู่ครั้งเดียวสมัยไปเผาศพอาจารย์ใหญ่ นะ หลวงพ่อสง่านะ แล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลย นะไอ้ที่ไม่ได้ไปนี่ไม่ใช่เรื่องอะไรเพราะว่า นะ ครูบาอาจารย์สมัยที่อาตมาไปเรียนก็ ย้ายกลับไปอยู่ภูมิลำเนาเดิมบางรูปก็ลาสิกขาไปนะ เพื่อนฝูงในรุ่นเดียวกันก็ ไม่เหลือสักรูปนะไปก็ไม่เหมือนกับไม่รู้จักใคร นะ ก็รู้จักอยู่รูปเดียวก็คือ หลวงพ่อจำเนียนนะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ในขณะนี้นะ แต่ว่าในสมัยที่อาตมาไปอยู่ท่านก็ไม่ได้สอนบาลีไม่ได้สอนพระอภิธรรมให้ นะ คุณย่าเยาวเรศก็โทรบอกไปเยี่ยมหน่อยไปดูหน่อย เพราะสมัยนั้นยังไม่เป็นวัดนะเป็น สำนักสงฆ์เป็นที่พักสงฆ์เฉยๆนะ แล้วคุณย่าเยาวเรศก็ไป ซื้อที่ขยายเพิ่มไปสร้างศาลาหลังใหญ่โต2 ชั้น นะสร้างอุโบสถ นะไปปรับปรุงสถานที่มากมาย จน จำไม่ได้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะเพราะว่าเปลี่ยนไปหมดละ20 กว่าปีมานี้นะ นี่พอได้ไปพูดคุยก็รู้สึกดีนะได้ทบทวน ความทรงจำเดิมๆนะครูบาอาจารย์นี่บาง ท่านยังจำได้อยู่นะไปอีกวัดหนึ่งซึ่งอยู่ติดกัน วัดตันล้อมก็มีครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยสอนอาตมามาสอนทั้งบาลีสอนทั้งพระอภิธรรม นะ อาจารย์มหาสมพงศ์ ตอนนี้เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีไปแล้วนะ นะท่านก็ทบทวนให้ฟังว่ารุ่นอาตมามีใครบ้าง นะแต่ละองค์ไปเป็นอะไรกันแล้วตอนนี้นะ บางรูปก็เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดแล้วมีเป็นรองเจ้าคณะจังหวัด2รูปแล้วนะ ไปเป็นเจ้าคุณอยู่หลายรูปแล้วนะศิษย์เก่าของวัดเก่าโบราณเนี่ยนะ เป็นเจ้าคณะอำเภอเป็น รองอำเภอเป็นเจ้าคณะตำบลอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดรุ่นน้องๆอาตมาเนี่ยเป็นเจ้าคณะตำบลในหลายรูป นะ ก็มีความรู้สึกว่า ศิษย์สำนักเดียวกันนี่ท่าน ก็ ไปเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการ นะไปทำงานเผยแผ่พระศาสนาเยอะแยะมากมาย นะหลายรูปก็เป็นปริญญาธรรม9ประโยค นะ จบด็อกเตอร์กันไปหลายรูปแล้วนะ แต่โดยนิสัยอาตมาเองก็ไม่ค่อยจะ ไปมาหาสู่กับเพื่อนฝูงสักเท่าไหร่นะได้ยินแต่ข่าวองค์นี้ไปเปิดสำนักเรียนบาลี องค์นี้เป็นเจ้าคณะอำเภอไปแล้วอะไรเงี้ยนะ ได้ยินแต่ข่าว นะไม่ค่อยได้ไปแวะเวียน เยี่ยมเยียนสักเท่าไหร่นัก นะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นครูบาอาจารย์ในสายหรือเพื่อน ในสาย ปริยัติเนี่ยไม่ค่อยผูกพันนะมันไม่เหมือนสายปฏิบัติ ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ในสายปฏิบัติเนี่ยจะมีความรู้สึกว่า เหมือนเป็นพ่อเป็นลูก นะ จะมีความรู้สึกอย่างนั้นมีความรู้สึกว่าโอ้ท่านมีบุญคุณ ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้อะไรเงี้ยแต่ในสายปริยัติเนี่ยความรู้สึกนี้ไม่ค่อยจะมี นะเป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกัน ทุกที่เหมือนกันหมดเลยนะไม่ใช่เป็นเฉพาะอาตมา นะทุกที่ก็เป็นอย่างนั้น แล้วก็ได้เลยไปเยี่ยม พระมหาบุญพัฒน์ นะซึ่งตอนนี้เป็นรองเจ้าคณะอำเภออยู่ที่ พนัสนิคม นะไปพักกับท่านที่นั่นนะท่านเคยมาอยู่วัดวังหินด้วยกันนี่แหละในสมัยอาตมาเนี่ย นะ แล้วก็ไปแวะเยี่ยม พระอาจารย์สมศักดิ์ แต่นี้ก็เป็นพระครูไปหมดแล้วนะ วัดพัฒนตะสภารามซึ่งอาตมาเคยไปเจริญภาวนาอยู่นั่นหลายเดือน แต่ก็ไม่พบท่านนะเพราะว่าท่านไปอินเดียพาญาติโยมไปอินเดียกันยังไม่กลับมานะก็เลยไม่ได้ไปกราบ นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ แล้วก็เดินทางกลับนะ สองที่ว่านี่2 วันแล้วนะพอนั่งคุยกับครูบาอาจารย์นี่เป็นชั่วโมง นะนานๆเจอทีก็คุยเรื่องโน้นเรื่องนี้สารพัดนะ แต่ก็ยังมีความเคารพนับถือว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์อยู่นั่นแหละนะ ต่อให้เป็นครูแค่วันเดียวก็เป็นครูอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ นะเป็นอย่างนั้น พอวันนี้มาเป็นครูซะเองนี่ นะรู้ดีว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เป็นครูในสายปริยัติเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ นะสอนจบแล้วก็แล้วไป สอบเสร็จแล้วก็แล้วกันไปอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นในสายปฏิบัติไม่ใช่ เหมือนเป็นพ่อเป็นแม่จริงๆนะคอย ดูแลคอยประคบประหงม นะคอยประคับประคองให้เดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายปฏิบัติท่านจะเป็นอย่างนั้น นะ พอถึงวันหนึ่งก็ต้องปล่อยมือนะถ้ารู้สึกว่า ดึงไม่ขึ้นแล้ว ดันไม่ไปแล้วอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องปล่อยเหมือนกันไม่รู้จะไปช่วยอะไรได้นะเพราะว่า แต่ละรูปแต่ละท่านแต่ละคนก็ สั่งสมบุญบารมีมาไม่เท่ากัน นะเป็นอย่างนั้น นะ กลับมาเมื่อวานนี้ก็ไป ตรวจ ตา ที่เราอยากจะทำหนังสืออีกสักเล่มนะเพราะว่าปกติแล้วก็จะทำหนังสือปีละ2 เล่ม นะปีนี้ยังไม่ได้ลงมือเลยนะ แต่ว่าพอตื่นขึ้นมาทีไรก็มีความรู้สึกมันมีอะไรอยู่ในตาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะ ต้อกระจกนะ เมื่อวานนี้ไปให้หมอตรวจหมอบอกกล้องส่องเข้าไปไม่เห็น คงไม่เห็นเซลล์ประสาทอะไรพวกนี้เพราะว่าไอ้ต้อกระจกมันบังอยู่ก็ต้องใช้เครื่องมืออื่นส่องใหม่อีก นะก็เลยคิดว่าเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาออกซะ เปลี่ยนเลนตาใหม่ นะ มันจะได้ทำงานสะดวกหน่อย ก็คงจะหายหน้าหายตานะตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะ จะเปลี่ยนเลนตาข้างขวาเนี่ยนะ คงจะหายหน้าหายตาไปสัก ครึ่งเดือนแล้วมั้งเป็นอย่างน้อยนะหมอบอกต้องขอเวลาพัก1 เดือนนะอาจารย์ห้ามทำงาน <laughs> ห้ามทำอะไร แต่อาตมาเชื่อว่าคงอดรนทนไม่ได้ <laughs> เอาสักครึ่งเดือนนะแต่จะพยายามลงมาตอบปัญหาโยมนะเวลา เพราะว่าหมอก้มก็ไม่ได้เงยก็ไม่ได้ <laughs> ทำงานหนักไม่ได้ล้ม เป่าก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ควันเข้าตาก็ไม่ได้นะเวลาเขาเปลี่ยนกระจกตาเปลี่ยนเลนตาใหม่ นะก็อาจจะไม่ได้ทำวัดด้วยแต่ว่าจะพยายามลงมาตอบปัญหา นะตอบปัญหาคงไม่ต้องก้มต้องเงยอะไรนักหนานะก็จะตอบปัญหา นะ แล้วก็วันอาทิตย์นี้คงจะเป็น ห้องซูมนะสำหรับโยมที่จะส่งอารมณ์ทางห้องซูม นะก็เข้ามาส่งอารมณ์กันนะ หลังจากนั้นวันจันทร์ก็ คงต้องไปแอดมิทที่โรงพยาบาลละ นะอันนี้ก็แจ้งให้โยมทราบนะเอ๊ะอาตมาหายหน้าหายตาไปไหนรวมถึงแจ้งให้พระทราบด้วยนะ อ่ะขอคำถามนะไม่ได้ตอบมาหลายวันแล้ว
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณสุธาทิพย์ทางไลน์ ดิฉันชื่อสุธาทิพย์ ภัทรวิมลพร วันนี้วันที่ 9 มีนา ดิฉัน สามี และน้องสะใภ้ได้มีโอกาสไปทำบุญและส่งอารมณ์สภาวะธรรมที่วัดวังหิน เมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้ และเมื่อกลับมา ดิฉันได้เดินจงกรมและนั่งสมาธิในช่วงประมาณ 3 ทุ่มเศษ จนถึงประมาณ 23:40 น.การนั่งสมาธิมีสติรับรู้ได้คมชัด รู้ได้ถึงความอบอุ่นของร่างกาย เห็นเข็มแทง บางเบามาก และแทบจะไม่มีอะไร และแรงที่สุดก็ไม่มากนัก อยู่ที่หู เหมือนมีมดไต่แถวใบหูและรูหู รวมถึงมีเสียงเหมือนมดเดินในรูหูเล็กน้อย การนั่งสมาธิครั้งนี้ ท้องนิ่ง อกนิ่ง ลมหายใจบางมากๆ มีความคิดแทรกบ้าง เมื่อนั่งไปสักพัก ประมาณเกือบ1 ชั่วโมง ลมหายใจเปลี่ยนเป็นหายใจรุนแรงถี่ๆ เสียงดัง ลมผ่านจมูกเข้าออกเร็วและแรงมาก เมื่อตามรู้ก็หยุดลง และดูเหมือนเปลี่ยนเป็นหายใจละเอียด ถี่ยิบที่ปลายจมูก บางครั้งสปีดรวดเร็วและบางเฉียบมากๆ สลับกับการหายใจที่เบาอย่างมากๆ แบบค่อนข้างสม่ำเสมอ ดิฉันก็ตามรู้ไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่จะดูเหมือนเป็นการหายใจที่ละเอียดถี่ยิบและนาน และนานๆ โดยบางครั้งก็จะมีอาการตัวยืด อกขยาย และหายใจแรงๆ ถี่ๆ สลับกันไป เมื่อปฏิบัตินานพอสมควรและรู้สึกได้ถึงการเพ่งบ้าง โดยจะมึนหัวเล็กน้อย ก็พยายามผ่อนและออกในที่สุด และก็ออกจากสมาธิค่ะ ขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วยแนะแนวทางการปฏิบัติ และโปรดกรุณาอธิบายวิธีปรับอินทรีย์ให้สมดุลด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สภาวะ ขยับเร็วดีนะ จริงโยมเองเนี่ยเป็นคนที่มีสภาวะรุนแรงสภาวะทุกข์จะแรง นะเมื่อวาน ที่ได้นั่งคุยกันนะ แล้วก็น่าสนใจนะพวกสภาวะแรงๆเนี่ยนะ ขออย่างเดียวคืออย่ากลัวตายอย่ากลัวเพี้ยนแค่นั้นนะ ถ้าเช็คตัวเองว่าสติสัมปชัญญะครบถ้วนสมบูรณ์นะให้มีอะไรพิสดารไปกว่านี้ก็อย่าหนีนะ เฝ้ารู้เฝ้าดูอย่างนั้นนะ มันบางทีลมหายใจทีรุนแรงทีอยู่ก็หยุดปึ๊กก็ดื้อๆอย่างนี้ก็มี นะ หยุดแล้วหยุดบางทีหยุดแล้วหยุดไปเลยนะเหมือนไม่หายใจเลย นะ หยุดไป5 นาที10 นาทีก็มีอย่างนี้ตอน เพราะฉะนั้นของเดียวคืออย่ากลัวตายดูตรงๆ อย่ากลัวบ้ายังไงก็ไม่บ้าถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ยนะ เพราะโยมภาวนามาหลายปีแล้วเสียดาย นะถ้าจะหยุดไปนะ ดูต่อเนื่องไป บอกแล้วเอาตายข้อแรกนะถ้าเอาตายข้อแรกได้รอด นะถ้าถอยหลังหนีวิ่งหนีมันก็จบอยู่แค่นั้น นะเพราะฉะนั้นนะสังเกตดูอย่างนี้แหละถูกต้องแล้วนะเห็นอาการที่มันเกิดดับเห็นอาการที่มัน แสดงถึงความเป็นอนิจจังให้เห็นอยู่ที่กำลังปรากฏอยู่ตอนนี้นะ จะให้มีเข็มแทงอีกสักล้านเล่มก็ช่างมัน นะให้คำนึงว่าความทุกข์ในนรกมากกว่านี้อีกหลายเท่านะ มันความทุกข์ที่มันปรากฏเกิดขึ้นกับสภาวะเฉพาะของเราเนี่ยนะมันเป็นความทุกข์เพียงเล็กน้อยแค่นั้นเอง มันอาจจะน่ารำคาญมั่งแต่ก็เป็นเกิดขึ้นมาเพื่อฝึกจิตตัวเองเพราะในตัววิปัสสนาญาณทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ช่าง นะล้วนแล้วแต่ นะเกิดขึ้นเพื่อขัดเกลาจิตใจของเราให้ยอมรับมันให้ได้แค่นั้นแหละยอมรับแล้วก็เป็นกลางกับมัน ถ้าไม่ยอมรับไม่เป็นกลางนะ มันไม่มีทางเดินต่อได้เลย นะเพราะฉะนั้นจะรู้สึกยังไงรับรู้ตรงๆรับรู้ซื่อๆก็ไปตรงๆแค่นั้นแหละ นะเดี๋ยวมันไปเดินหน้ามันไปเรื่อยๆเองนะของอย่างเดียวคือ เอาเป็นว่านะส่งสภาวะบ่อยๆนะภาวนาให้ต่อเนื่องไปโดยเฉพาะในช่วง ที่ไม่ได้นั่งสมาธิก็ขอให้พยายามมีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวรู้สึกตัวอย่างต่อเนื่องไปนะ มันไม่เนิ่นช้าหรอกนะให้สังเกตดูว่าไอ้สิ่งที่มันทำให้เนิ่นช้านะไม่ต้องไปพูดถึงอินทรีย์อะไรตอนนี้นะ ไอ้สิ่งที่ทำให้เนิ่นช้า3อย่างตัณหามานะทิฏฐิเนี่ยนะมีอยู่ไหมในขณะนั้นอยากให้มันหายไปไหมเพลิดเพลินพอใจอยู่กับมันไหมเงี้ยนะ ตัวตัณหาเนี่ยมานะคือความรู้สึก นะเทียบเคียง นะกับคนโน้นคนนี้ที่สำคัญคือเทียบเคียงกับสภาวะเดิมที่เราเคยมีมาเนี่ย วันนั้นเป็นอย่างนั้นทำไมวันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นอีกอะไรเงี้ย นะอย่าปล่อยให้ตัวนี้มันมาหลอกนะให้สัญญาเก่ามันมาหลอก นะไอ้ตัวทิฏฐิทั้งหลายเนี่ยนะ ตัวทิฏฐิท่านหมายถึงมิจฉาทิฏฐินั่นแหละนะ คือไม่ได้รู้ว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ย นะซึ่งมันตรงข้ามกับสัมมาทิฏฐิใช่ไหมไม่รู้ว่าอะไรคือความดับทุกข์อะไรคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เพราะในสิ่งที่เรารู้หรือดูอยู่เนี่ยเรากำลังรู้ทุกข์อยู่ นะในขณะที่รู้ทุกข์ก็ ตัวตัณหาก็หยุดทำงานไปแค่นั้นเองนะตัวสมุทัยก็ทำงานไม่ได้นิโรธก็เกิดขึ้นมรรคก็เจริญเดินหน้าไปอันนี้เป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นอย่าหยุดแค่นั้นแหละ นะอ่ะเชิญ
จากคุณวิกรกลุ่มวิชา รายงานการปฏิบัติวันที่ 54 เดินจงกรมนั่งสมาธิ 115 นาที ตอนเดินจิตไปดูที่ขา จากน่องลงไปถึงเท้า เห็นเป็นโครงกระดูก เดินไปเดินมา กำหนดจิตให้เห็นแบบนั้นครับ ขอน้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
กำหนดจิตให้เห็นแบบนั้น หมายถึงอะไรคิดเอางั้นนะ หรือรับรู้ถึงอาการของ นะกระดูกที่มันเคลื่อนไหวอยู่นะลองไปสังเกตดูนะแต่ถ้าเห็นเป็นภาพนิมิตขึ้นมานะอีกเรื่องหนึ่งนะจะรับรู้ถึงอาการ เข้มอาการแข็งของขาของกระดูกที่มันเคลื่อนไหวที่มันกระทบอยู่อันนั้นเป็นการรู้อาการอย่างนั้นไม่เสียหายแต่ถ้านึกเอาจะต้องเห็นเป็นภาพขึ้นมาจะกลายเป็นว่าไปติดอยู่แค่นิมิตนะมันจะไม่ได้รู้ถึงสภาวะจริงๆนะไปสังเกตดูนะเชิญ
จากคุณหมอปีกลุ่มปล่อยวาง รายงานการปฏิบัติวันที่ 167 ฟังธรรม สวดมนต์ก่อนนอนค่ะ ระหว่างวันมีอารมณ์มากระทบค่อนข้างรุนแรงค่ะ เห็นจิตแกว่งไปทางอกุศล เกิดความรู้สึกไม่ชอบ พอรู้ตัวว่าหลงไป กลับมาดูใจ เห็นว่าเราก็เคยเป็นเหมือนเขา อย่าไปเพ่งผู้อื่นค่ะ เห็นกิเลส ความอยากเป็นแบบทางโลกโลก ในช่วงเวลาทำงาน ช่วงนี้งานหนักค่ะ มีเหนื่อยกาย เผลอไปเหนื่อยใจด้วยบ่อยๆ แต่ก็เผลอไม่นานค่ะ ขอน้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
หนักทุกคนเนี่ยนะงานทั้งโลกเนี่ยนะ <laughs> งานทั้งโลกเลยหนักทุกคนหนักกายบ้างหนักใจบ้าง ไอ้ที่หนักจริงนั้นคือแบก ความยึดถือทั้งหลายเอาไว้นี่แหละหนักนะ โกรธคนโน้นเกลียดคนนี้เปรียบเทียบกับคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ยนะ อันนี้เรียกแบกขันอันนี้หนักยิ่งกว่าใครเขานะเป็นอย่างนั้น ในขณะที่มันหนักงานก็อย่าให้มันหนักขันไปด้วยก็แล้วกันนะที่สำคัญนะ จิตมันก็ไปยึดถืออะไร นะมันมีตัวกูของกูอะไรโผล่พุ่งขึ้นมามั่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยไปสังเกตดู นะงานหนักก็ให้มันทำไปนะตายเพราะงานหนักดีกว่านอนตายอยู่เฉยๆนะ เป็นอย่างนั้นนะมีเรี่ยวแรงที่จะทำมีเรี่ยวแรงที่จะช่วยเหลือคนอื่นลงมือทำไปแค่นั้นแหละ นะไหนทำงานก็ นะ ให้จิตมันเป็นกุศลนะบุญก็ได้ไส้ก็เต็มอย่างที่ว่าเนี่ยนะ เชิญ
จากคุณนิชยาคุณปล่อยวาง รายงานการปฏิบัติวันที่ 206 ถึง 209 โยมตั้งใจที่จะเดินจงกรมทุกวันค่ะ ช่วงที่ผ่านมาขาดไป1วัน ตอนนี้กลับมาเดินจงกรมตามปกติแล้วค่ะ ช่วงวันหยุดมีผัสสะมากระทบเยอะ เห็นกิเลสที่เกิดขึ้นหลายอย่าง เป็นกิเลสเบาๆ ที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เช่น อยากดูละคร อยากช้อปปิ้ง อยากจัดบ้านให้เรียบร้อย แต่ก็ทำให้ฟุ้งซ่านเวลาปฏิบัติค่ะ แม้จะฟุ้งมากกว่าปกติ แต่ก็ได้เห็นความไม่เที่ยง และการเปลี่ยนแปลงของกิเลสในใจ บางทีก็มีกำลังแรงจนเพลินไปกับมัน บางทีก็กลับมาอยู่กับการเดินได้ดีค่ะ สิ่งหนึ่งที่โยมเห็นในตัวเองเปลี่ยนคือ ยอมรับตัวเองตามที่เป็นได้ โยมไม่ตำหนิตัวเองที่กิเลสเยอะ ยอมรับที่ตัวเองเป็น และต้องรู้ตัวว่ายิ่งกิเลสเยอะก็ต้องยิ่งฝึกภาวนาเยอะๆค่ะ ขอน้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ดีอันนี้เป็นเบื้องต้นเลยนะ ไม่ตำหนิตัวเองตำหนิตัวเองก็โทสะทำงานนี่นะให้อภัยตัวเองให้ได้นะ ทุกคนกิเลสเท่ากันนะไม่มีใครมากใครน้อยกว่ากันเพียงแต่ว่าตัวไหนแสดงออกมามากกว่ากันแค่นั้นเองถ้าเรายังไม่ใช่พระอรหันต์นะ หรืออย่างน้อยถ้าเรายังไม่ใช่พระโสดาบันเนี่ยก็แปลว่าเรายังไม่ได้ละกิเลสอะไรสักนิดนึงแค่นั้นเอง นะคนอื่นอาจจะดูนิ่งกว่าเราดูสงบกว่าเราดูใจดีกว่าเราอะไร แต่ให้จริงแล้วมันก็ล้วนแล้วแต่ซ่อน นะ ระเบิดเวลาพวกนี้เอาไว้ทั้งนั้นนะคือโลภะโทสะโมหะเนี่ยซ่อนไว้ในจิตของตัวเองทั้งนั้นนะเมื่อไหร่มันจะโผล่พุ่งขึ้นมาก็ไม่รู้ นะเพราะฉะนั้นไอ้การที่เรารู้เท่าทันแล้วก็ยอมรับมันได้นะมันช่วยได้เยอะ นะช่วยได้เยอะ นะคือถ้ารู้ว่าตัวเองไม่ เลวซะอย่างเดียวทำไมมันง่ายต่อการที่จะแก้ไขถ้าคิดว่าตัวเองดีดีเนี่ยฉันไม่มีเรื่องเลวเลยเนี่ยฉันเป็นคนที่แสนดีเหลือเกินในพวกประเภทอย่างนี้แก้ยาก นะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นตัวเองเลวยิ่งปฏิบัติจะต้องยิ่งเห็นอย่างนั้นซะด้วยนะ ยิ่งปฏิบัติยิ่งเห็นความเลวภายในเนี่ยนะ มารร้ายทั้งหลายที่มันทำงานอยู่ในใจของเราเนี่ยมันยิ่งต้องเห็นเรื่องพวกนี้ นะยิ่งดูก็ยิ่งเห็นชัดขึ้นมานะ มันพอยิ่งเห็นมันยิ่งรู้จักมันก็จะ จิตตัวปัญญาเองก็จะค้นคว้าหาวิธีการที่จะ นะวางใจกับมันได้เอง ถ้าไม่รู้จักมันเอาซะเลยคิดว่าตัวเองดีอยู่ตลอดเวลา อีก100 ปีก็ไม่ไปไหนนะ สังเกตดูเลยบางคนนั่งสมาธิแล้วก็สงบดี นะนั่งที่ไรก็สงบดีเห็นว่าตัวเองเป็นคนดีอยู่อย่างนั้นแหละนะ ฉันดีฉันถูกทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะในประเภทอย่างนี้แก้อะไรไม่ได้เลยนะช่วยอะไรไม่ได้เลยนะเห็นมาเยอะแล้ว นะอันนี้ต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องที่เป็นความเห็นที่มันถูกต้องอยู่ดีอยู่แล้ว นะทีนี้พอเราเริ่มดูว่าเอ้ยเรานี่มันกิเลสเยอะนะต่อไปมันจะค่อยเห็นกิเลสที่มันแยกออกไปเอง นะแยกออกจากเรานี่แหละ หนักๆเข้าก็เห็นว่าไอ้ตัวเราเองมันก็อยู่ไหนก็ไม่รู้มันก็แยกออกจากจิตไปอีกทีนึงทีนี้นะถึงเวลานั้นก็จะค่อยๆชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นมาเอง นะตอนนี้ก็ให้มันเห็นว่าเรามีกิเลสกิเลสเราเยอะไปก่อนก็แล้วกันนะฝึกไปสักระยะหนึ่งแล้วมันจะค่อยๆนะแยกออกชัดเจนมากขึ้นเองนะอันนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ส่งอารมณ์อยู่เป็นประจำช่วงนี้โยมที่ส่งอารมณ์มีน้อยนะ มีซ้ำซากอยู่ไม่กี่คนเพราะฉะนั้นโยมที่ฟัง คำถามอาจจะรำคาญว่าคนนี้มาอีกแล้ว คนนี้มาอีกแล้วก็มาอีกแล้วเขาส่งอยู่ทุกวันนะไอ้พวกที่ขยันฟังแต่ไม่ขยันถามนี่ก็ไม่ถามสักทีนะ มันก็เลยไม่มีคนใหม่เป็นอย่างนั้น นะโยมมาช่วยกันถามหน่อย หลายคนนะไม่ค่อยจะส่งเคยคุยกับโยมเนี่ย โยมปฏิบัตินะแต่ไม่เคยถามครูบาอาจารย์เนี่ยเมื่อเช้ามีมาถาม อะไรโยมไปปฏิบัติทำไมเนี่ยจะไปหาครูบาอาจารย์เพื่ออะไรเนี่ย ไปแล้วไม่เคยถาม ปฏิบัติมาตั้งหลายปีไม่เคยถามครูบาอาจารย์เลยว่ามันเป็นยังไงเนี่ยมาถามอาตมาอาตมาก็งงเหมือนกัน ไปเวลาก็ครูบาอาจารย์รูปไหนก็ไปถามรูปนั้นสินะท่านจะได้แก้ไขสภาวะให้ได้นะ นะเป็นอย่างนั้น นี่นึกถึงอนาถบิณฑิกะเศรษฐี จะไปถามพระเจ้าจะไปขอฟังธรรมจากพระเจ้ากลัวพระพุทธเจ้าจะเหนื่อย นะอันนี้เป็นความเกรงใจที่มันไม่ถูกต้องนะไม่เข้าเรื่อง สงสัยก็ถามแค่นั้นเองเราจะได้ไม่เนิ่นช้าอยู่เสียเวลา นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน